ไร้สาย เจาะได้ 3 ระบบ มอเตอร์ brushless เราขอนำเสนอสว่านโรตารี่ iMAX ไร้สายที่จะช่วยเจาะ กระแทก สกัดปูนออกได้ไวทำงานด้วยระบบไร้แปลงถ่าน มอเตอร์ brushless แท้ ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานมากขึ้น ไร้สายด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 20 โวลต์ เต็ม max แบตใช้ได้นานกว่าเดิมถึง 65% ทำงานได้ 3 ระบบเจาะ เจาะกระแทก และสกัดรอบสูงถึง 1,440 รอบต่อนาที ไฟ LED ทำงานในที่มืดได้สบาย ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้เล็กกว่า แต่ทำงานได้ดีกว่า รับประกัน 1 ปีเต็ม หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ